ครับฟังอาจารย์ธนากรท่านพูดเรื่องราวของไฉ่ซิงเอี๊ยะนะฮะครับเราก็ยังทางพุทธสถานจีเต็กลิ้มก็จะมีเหรียญไฉ่ซิงเอี๊ยะให้ท่านสามารถได้นำไปบูชาพกพาราธนาติดตัวแล้วก็ให้ท่านอธิษฐานครับขอในสิ่งที่ปรารถนาจะสมหวังทุกประการครับมีทั้งเหรียญเล็กเหรียญใหญ่นะฮะเหรียญทองคำหมดเหรียญเงินหมดนะฮะนวะก็ไม่มีเหลือแต่เนื้อสำริดผิวไฟนะฮะมีทั้งเหรียญเล็กเหรียญใหญ่ก็เรียนเชิญทุกท่านครับที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเป็นเบอร์ของพุทธสถานจีเต็กลิ้มอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะครับมาตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็น ไฉ่ซิงเอี๊ยะครับเป็นชุดท่านที่ร่วม บริจาคสมทบทุนในการสร้างไฉ่ซิงเอี๊ยะองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะทางพุทธสถานจีเต็กลิ้มก็จะมอบให้เนื้อผงผสมว่านไฉ่ซิงเอี๊ยะและพญาเต่าเรือนไฉ่ซิงเอี๊ยะแล้วก็เนื้อชินไฉ่ซิงเอี๊ยะนะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะฮะมีทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่นะฮะครับที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะครับส่วนไฉ่ซิงเอี๊ยะจำลองนะฮะหน้าตัก2นิ้ว ครับก็ทางพุทธสถานจีเต็กลิ้มเหลือไม่เยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีเหลืองสีทองนะฮะครับเหลือไม่เยอะนะฮะครับก็ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะหน้าตัก2นิ้วนะฮะครับใต้ฐานก็จะมีบรรจุมวลสารไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียนหรือจะเป็นมวลสารนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือพระกิ่งไทยซวยเอี๊ยะเป็นพระกิ่งที่เขาเรียกว่าคุ้มครองดวงชะตาครับปีชงนะฮะคือคุ้มครองหมดเลยก็จะมีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียแม่นะฮะท่านก็สามารถไปบูชาได้ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปเขียนแผ่นทองได้เลยนะที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มครับเพื่อที่จะเททองรอในชิ้นต่อไปนะฮะครับรอบๆนี้ก็จะเป็นดวงของราชาโชคนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปพบกับอาจารย์ธนากรจะมาพูดถึงเรื่องราวของไฉ่ซิงเอี๊ยะปางต่างๆนะฮะบางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันมีปางบุญปางบูนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านไปพบกับอาจารย์ธนากรได้เลยครับ ครับได้ฟังอาจารย์ธนากรพูดถึงเรื่องราวของไฉ่ซิงเอี๊ยะเทพเจ้าที่ เรียกว่าโชคลาภเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยนะฮะและนี่บางท่านสงสัยว่าไฉ่ซิงเอี๊ยะเนี่ยจะมีปางอะไรบ้างต่างๆแล้วที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มเนี่ยจะมีปางอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงพุทธสถานจีเต็กลิ้มนะฮะเป็นไฉ่ซิงเอี๊ยะที่มาจากพุทธะแท้ๆ
ครับ ครับ
แปลว่าปางนี้นะท่านผู้ชมต้องมาแล้วสังเกตว่า ซ้ายขวาเนี่ยจะมีงูอยู่พาดอยู่นะครับและมีพังพร
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะฮะท่านผู้ชมที่ไปเห็นงูที่ไหนแสดงว่าที่นั่นจะต้องมีขุมทรัพย์
ใช่ใช่
งูจะเฝ้าไว้
ครับ
นะครับและพังพรกับงูเนี่ย จะกัดกันแต่ไม่เคยฆ่ากันตาย เปิดขุมทรัพย์ไงครับ
อ๋อ
เนี่ยคือถือว่าปางนี้เป็นปางเปิดขุมทรัพย์ที่เป็นเรื่องเงินโดยเฉพาะเลย
ครับ
ถ้าอยากรวย
ครับ
คุณต้องคิดเลยว่าผมอยากรวย องค์นี้คือคำตอบที่ว่าต้องเจ๋งจริงๆครับ
ครับ ต้องมาไหว้ที่นี่
ใช่ครับใช่
แล้วอาจารย์ถามอีกนิดนึงนะเพราะว่าผมเห็นเนี่ยเวลาเขามาไหว้ไฉสินเอียะเนี่ยเขาต้องเอากระเป๋ามาลองไว้
ครับ ครับ ครับ
ปากพังพร
ถูกครับ
แล้วก็ลูบ
ครับ
มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับมันเป็นเทคนิคครับให้เราเอากระเป๋าไปแล้วหลังจากเราขอพรแล้วก็จะมีคาถานะครับอมชัมพลาอะไรพวกนี้นะครับวางแล้วก็ลูดเงินจากพังพรแล้วเข้ากระเป๋า
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับแล้วหยิบเงินตัวเองออกมาลูดเข้าลูดเข้าลูดอย่างนี้นะครับ
ครับแต่นี่รูดมียังไงรูดสวนรูดย้อนรูดไงฮะ
ลูดจากปลายหางแล้วเข้ามาที่ปากแล้วก็ใส่เรา
อ๋อหางเข้ามา ครับ
ครับ
แต่ถ้ารูดกลับไปนี่มันจะดูดเราไปไหม
ท่านก็ไปเก็บสะสมให้คนอื่นต่อ
ครับอันนี้ก็เรียนทุกท่านเลยนะการมาไหว้ไฉสินเอียะนะที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มหรือที่อื่นก็แล้วแต่เนี่ยการที่จะกระเป๋าไปลองที่ปากพังพรนะลูบเอามือลูบจากหางพังพรมาเพื่อรีดทรัพย์นะให้มาเข้ากระเป๋าเรานะครับไฉสินเอียะเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยนะฮะครับตอนนี้มีอย่างหนึ่งปีนี้คนพูดกันมากเลยเรื่องปีชงไม่มีม้าไปชงอะไรแล้วชงต้องทำไงนะ
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์มาพูดถึงเรื่องปีชงเลยเพราะที่นี่จะมีวิหารพระไพศาลและวิหารไทยสุเอียะเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตา
เรื่องชงเกี่ยวกับพวก12นักษัตริย์
ครับ
ธรรมดาเนี่ยมันไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ครับ
หนูกับม้าก็ไม่ถูกฉลูกับแพะก็ไม่ถูก
ครับ
ให้เราสังเกตเอา12นักษัตริย์มาวนเป็นเข็มนาฬิกา
ครับ
12อะไรที่ตรงกันข้ามแปลว่าไม่ถูกหมด
ครับ
คือเขาเล็งจะเล่นงานแล้ว
ครับ
ปีนี้เป็นปีม้า
ครับ
เปิดกรงม้าออกมาม้ามันก็ต้องวิ่งไปชนหนู
ใช่ใช่
มันเป็นกรรมเก่าที่เราแค้นกันมานานแล้ว
ครับครับ
พอพับ หนูก็คือถูกชงแต่ม้าเป็นผู้ไปชง
ครับ ครับ
ท่านต้องตั้งจิตด้วยว่าม้าเป็นปีเกิดของเขาไปชงแปลว่า จะมีอุบัติเหตุเพราะตัวเองก่อ
ครับ
ลืมไปนะครับ
ครับ
ส่วนหนู คนอื่นที่จ้องอยู่แล้วจะมาเล่นงานเหมือนกรรมเก่าตามมาเล่นงาน
ครับ
หนูอันดับแรก
ครับ
แล้ว กระต่ายกับไก่อยู่สองข้างเป็นกากบาทอย่างเนี้ย
ครับ
สองไอ้นี้มันทะเลาะกันไอ้นี้ก็โยงไป
ครับครับครับ
กระต่ายกับไก่จะถือว่าชงเพราะเรื่องของชาวบ้าน
ครับ
นะอันนี้เขาเรียกว่า4 ปีร่วมชง
ครับ
ต้องมาแก้ไขยังไงเขาเรียกว่าฝากดวง
ครับ
แปลว่าพอเขาวิ่งมาพับมาถึงเบรกหน้าบ้านเฮ้ยดวงไปไหนอ๋อดวงไปฝากเทพเจ้าแล้ว
ครับ
หาไม่เจอ
ครับ
อันนี้คือคนจีนที่อย่างนี้ครับ
อ๋อนี่ถือเคสอย่างนี้นะฮะ
พอเราฝากดวงเสร็จเดินทางออกจากบ้าน
ครับ
แปลว่าเดินทางก็ต้องข้ามเรือหรือนั่งรถ
ครับ ครับ
คนที่จะชงเรามันตามรอยไม่ถูกเรือมันก็ไม่มีรอยเท้า
ครับ
นั่งรถไปก็ไม่มีเขาเรียกว่าเดินทางไหว้เจ้าแก้ชงหลีกเลี่ยงต่างๆหนึ่งที่เคยทำประจำทุกวันนั่งกินกาแฟอยู่ร้านนี้
ครับ ครับ
เปลี่ยน
ครับ
อาจารย์เคยมานั่งเนี้ยเปลี่ยนที่นั่งเสียเพราะเขาเล็งมาตั้งนาน
ครับ ครับ ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือโต๊ะทำงานกับบนเตียง
ครับ
เปลี่ยนแค่จากซ้ายไปขวาเนี่ยหลบชง
อ๋อหลบชง
นะฮะ ฝากดวงหลบชง
ครับ
ดวงเจ้าฝาก
ครับ
ดวงฝากแล้วต้องฝากมีอยู่สองเจ้าเท่านั้นที่รับฝากดวง
ครับ
นะครับไทยสวยเอีย
ครับ
กับพระไภษัชคุรุชยประภา
ครับ
พระไภษัชนั้นท่านควบคุมทั้ง12นักษัตริย์
ครับครับ
เป็นลูกน้องท่าน
ครับ
ส่วนไทยสวยคือไทยแปลว่าต้าหรือยิ่งใหญ่
ครับ
สวยคือประจำปี
ครับ
แปลว่าร้อยเวร
ครับ
ผมฝากไว้กับร้อยเวรร้อยเวรดูแลชั้นใหญ่ที่สุด
ครับ
นั่นคือการรอดเพราะฝากดวง
ครับ
ทีนี้ เราก็มีเรื่องไม่ดีใช่ไหมฝากดวงแล้วต้องปัดเคราะห์อีก
ครับ ปัดเคราะห์
ปัดเคราะห์นะครับทางพุทธสถานจีเต็กลิ้มจะมีวิธีปัดเคราะห์ที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ก็คือเราไปยืนหน้าท่านแล้วปัดรูดต่างๆเนี่ยออกจากตัว
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าที่ไปทั่วไปเนี่ยปัดไปอย่างนี้นะเหมือนอาจารย์บอกนะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ครับครับ
คือสิ่งที่ไม่ดีแล้วห้ามขอนะครับเขาบอกปัดให้ออกทั้ง13ครั้งเพราะปีนี้มี13เดือน
ครับ อืม อืม อ๋อ13 เดือน
มีเดือน9 2ครั้งเหมือนเดือน8ไทยเรานะฮะเพราะนั้นคุณเดือนที่1โรคร้ายภัยเวรโรคเวรโรคกรรมจงออกไป
ครับครับครับ ครับครับอ๋อ
ปัดออกหมดเลย 13ครั้งหลังจากนั้นก็ไปเติมตะเกียงดวงชะตาปีเกิดของคุณ
ครับ
แล้วถึงขอพร
ครับ
แล้ว แก้ชงได้อันนี้ 100%
ครับตอนนี้อาจารย์มาขอมาฝากดวงเนี่ยของที่วิหารพระไภษัชเนี่ย
ครับ
แล้วก็เทพเจ้าไทยสวยเอี้ยเนี่ย
ครับ
เจ้าต้องทำไงมั่ง
ครับก็คือที่จริงทางนี้ก็จัดการหมด
ต้ องมาเขียนต้องอะไรไหมฮะ
เขียนครับเขียนครับ
อ๋อเขามีเจ้าหน้าที่บอกเลยฮะ
เขียน คำว่าเขียนคืออย่างนี้นะครับ
ครับ
บางทีเราพูดและพูดบางทีลืมแต่เขียนเนี่ยเขาจะไปเอาไปเผาแล้วใส่ไว้ในกล่อง
ครับ ครับ
เป็นสัญญากับเจ้า
ครับ
ท่านได้เห็นไหมอันนี้คือคำสัญญาที่เราได้เห็น
ครับ
เราอยากได้1 2 3 4เขามีช่องให้เขียน
ครับ
นะแล้วเราเป็นใครยังไงทำนองเนี้ย
ครับ
และไอ้ตัวปัดเคราะห์เนี่ยมันมีเป็นเทียบอยู่นะครับในนั้นจะมีพวก
อ๋อ ครับ
เจ้ากรรมนายเวรสิ่งอะไรเนี่ย
ครับ
เราปัดให้มันเอาไปออกแล้วเราไปเผามันหายไปเลย
ครับ ครับ
นี่คือถูกต้อง
ครับก็ท่านที่ชมรายการอยู่นะฮะครับแบบอาจารย์ธนกรได้พูดให้เรื่องของการฝากดวงท่านก็มาที่วิหารพระไภษัชนะฮะแล้วก็เทพเจ้าไทยสุริยะที่คุ้มครองดวงชะตาแล้วก็ท่าน บางท่านถามว่าเอ๊ะมีพระที่จะเอาไว้บูชาคุ้มครองดวงชะตาไหมครับทางพุทธสถานจีลิ้มมีพระกิ่ง ไทยสวยเอี้ยนะฮะหรือพระไพศาลเนี่ยมีทั้งพระชัยแล้วก็พระกิ่งแล้วก็จะ มีรูปนักษัตรอยู่ใต้ฐานทุกองค์เลยนะครับทั้งหมด12องค์กับ อาจารย์นาวินมิตาเรืองกิจเนี่ยได้รวบรวมเอาจำนวนมวลสารแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลได้มาเททองหล่อหลอมและสร้างเป็นพระไพศาลหรือพระกิ่งไทยสวยเอี้ยเนี่ยครับก็ได้ปลุกเสกมาหลายวาระขณะนี้ปัจจุบันผมไม่ทราบว่ามีเหลืออะไรมีเหลือปีอะไรบ้างนะครับก็ต้องโทรศัพท์มาสอบถามหรือท่านจะมาบูชาได้เลยนะที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะครับมาท้ายนี้นะฮะ
ครับ
อาจารย์จะฝากอะไรกับคนที่จะมาไหว้ไทยซวยเอี้ย กับ ไทยชินเอี้ยนะฮะ
ครับครับจริงๆแล้วนะท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านมาสัมผัสที่นี่นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะไฉ่ซิงเอีย
ครับ
สุดยอดมากนะครับใครที่เกิดมาเก็บเงินไม่อยู่หาเงินยากนะครับให้ท่านมาจุดธูปไหว้โดยเฉพาะที่นี่
ครับ
ต้อง8ดอกนะครับ
8 ดอก
ครับและผมบอกเคล็ดลับไปนิดนะครับยังไม่ได้บอกใครนะอาจารย์
ครับครับครับ
คือท่านจุด8ดอกไหว้แล้วท่านเก็บไว้อีก8ดอกขอพรไปในธูปท่านนะครับ
อ๋อ
แล้วกลับไปที่บ้านพอเข้าบ้านพับท่านจุดเลยนะครับ จุดแล้วท่านไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรในบ้านท่านและปักไว้ตรงนั้นครับ
ครับ
แปลว่าเงินทั้งหลายทั้งมวลของโลก เข้าไปอยู่ในบ้านของคุณแล้ว คุณที่มีโอกาสจะรวยจะได้มีนะเขาเรียกว่าเราเติมส่วนที่เราขาดไป
ครับ
ให้ได้เต็มที่นะคือมอบพิเศษให้
ครับ ครับครับ จำไว้เลยนะครับนี่คืออาจารย์ธนกรนะฮะครับท่านที่จะทราบเรื่องราวของ ฮวงจุ้ยใช่ไหม
ครับผม
กับชีวิตนะฮะ
ครับ
ครับก็อาจารย์แนะนำหนังสือหน่อย
ครับ ฝากหนังสือเสริมดวงชะตา 2557 หยิบแล้วเฮงอ่านแล้วรวยเล่มนี้
ครับ ครับ
ทั้ง 12 ปีเกิดนะครับส่วนเล่มนี้ไหว้เจ้าทั้งปีให้หวยก็โคตรแม่น
ครับ
นะครับ ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับครับก็ท่านก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ครับก็พบกับอาจารย์ธนากรนะฮะครับก็เป็นผู้ที่รอบรู้ครับในเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะท่านเป็นประธานชมรมฮวงจุ้ยครับกับบ้าน กับชีวิตนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะท่านมาบูชาไทยชินเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภได้ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มนะฮะเป็นเนื้อผงผสมว่านนะฮะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นพญาเต่าเรือนชัยชินเอี้ยแล้วก็มีเนื้อชินนะฮะครับก็เป็นกรรมการครับร่วมกันบริจาคสร้างฐานชัยชินเอี้ยองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่แล้วก็มาอันนี้จะเป็น ไฉชินเอียะเนื้อดินผสมผงแล้วก็พญาเต่าเรือนไฉชินเอียะนะฮะครับท่านก็สามารถไปบูชาได้ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะครับมาถึงเหรียญนี้สำคัญมากเลยนะฮะเหรียญตัวนี้เนื้อทองคำหมดเนื้อเงินหมดเนื้อนวะหมดเหลือแต่เนื้อสำริดผิวไฟที่ท่านเห็นนะท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปบูชาได้มีทั้งเหรียญใหญ่และเหรียญเล็กเหลือไม่เยอะนะฮะครับนี่คือ ไฉชินเอียะนี่คือพุทธสถานจีเต็กลิ้มอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ